สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวแดงกับพามาเลาะป่าเลาะสวนอยู่หลังของพักนะคะอันนี้มาพ้อปลีกล้วยค่ะ อันนี้สวนกล้วยเพิ่นเด้อค่ะ สวนกล้วยเพิ่นบ่แม่นกล้วยข่อย แต่ว่าข่อยสิมาเว้าเรื่องสรรพคุณของปลีกล้วยให้ฟังค่ะพี่น้อง อันนี้ปลีกล้วยน้ำว้านะคะ มีประโยชน์ค่ะสำหรับแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะเนาะกำลังให้นมบุตรเนาะอันนี้จะเป็นบำรุงน้ำนมค่ะ แม่ลูกอ่อนแนะนำให้ไปต้มปลีกล้วยกินนะคะ เป็นเป็นลวกจิ้มน้ำพริกไปไปแกงเลี่ยงปลีกล้วยค่ะ จะช่วยบำรุงน้ำนมขับน้ำนมได้ดีนะคะแต่สต็อปไว้แต่แม่โอ้ยดออันนี้ก็สวนหลังบ้านนะคะเด้อเฮากับมาหาเลาะเนาะโดนๆวันหยุดเฮาเฮาก็มีเวลามาเลาะป่าเลาะสวนค่ะเฮาก็ได้ผักมากินค่ะ เก็บผักเก็บไหลไปที่ค่ะโดนๆได้มีวันหยุดยาวๆก็ได้เลาะค่ะ อันนี้หลังห้องพักเขาเองนะคะเนาะเก็บมาได้ซ้ำนี้แล้วล่ะค่ะพ่อกินแล้วสาวแดงก็สิขอตัวกินห้องก่อนเด้อค่ะ
เยอะมากครับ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 
โอ้ยข่อยสะอ่อนผักคักข่อยสะอ่อนยอดยอดสะเดาค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็อดบ่ได้ค่ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยซื้อเพิ่นน่ะเป็นเงินเป็นทองแท้เด้อนี่สามสี่ยอดนี่ยี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อนี่บ่ต้องซื้อค่ะ อันนี้ก็ผักมะเขือพวงอยู่หลังห้องเด้อค่ะเด้ออันนี้ค่ะเบิ่งนะคะอันนี้บ่ได้มาลักเพิ่นเด้อเพิ่นให้เก็บกินได้เด้อค่ะเด้อแต่สาวแดงบ่กินค่ะ